สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องช่องอ้อนอัจฉราชาแนลเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้พี่อ้อนต้องออกมาขอโทษที่ว่าเฮ็ดคลิปเมื่อวาน คลิปเมื่อวานนี่คือที่ว่าหยอกล้อกันเรื่องปลาร้าว่าเหม็นเหม็นเหม็นจั่งซี้เนาะค่ะ คือกะมีอ้ายท่านหนึ่งเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นบอกว่าเป็นการเหยียบอาหารพื้นบ้านเพิ่น กะอ้อนต้องขอโทษขออภัย ถ้าเกิดว่าใช้คำเว้าผิดหรือว่าอิหยังก็ตามซ่าง แต่ว่าด้วยเจตนาของอ้อนก็คือหยอกล้อกันเนาะค่ะ หยอกล้อกันในคลิป ก็บ่คิดว่ามันจะเป็นประเด็นปานนี้ บ่คิดว่าสิเฮ็ดให้เป็นการเหยียบวัฒนธรรมอาหารของอ้ายชายเพิ่นเนาะค่ะ อยู่ใต้คอมเมนต์กะครั้งแรกที่ทำคลิป แล้วก็โดนด่า ถือว่าแรงสำหรับอ้อนอัจฉรานะคะ เพราะว่าใช้คำว่าไม่ให้เกียรติตัวเองหรืออะไรเงี้ย ต้องขอโทษ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษอีหลี ก็บ่ได้ว่าบ่ได้ตั้งใจ แต่ว่ามันเป็นคลิปหยอกล้อกัน ก็ขอโทษขออภัยมาในจุดนี้นำ ถ้าเกิดว่าได้ติดตาม แต่ว่าก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกคนที่ไปตอบ แล้วก็ไปอธิบายเพิ่นฟัง ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าก็ขอโทษแล้ว ก็คือเป็นการหยอกกันซื่อๆแหมค่ะ บ่ได้เหยียดหยามเรื่องกับข้าวหรืออาหารอิหยังทั้งสิ้น ก็สิพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนการเฮ็ดยูทูบลงใหม่เนาะค่ะ ก็พยายามจะระวังคำเว้าเนาะค่ะ บ่ให้ไปกระทบกับวัฒนธรรม หรือการกินการอยู่ของเพิ่น แต่ว่าเว้าความหมาย ปลาร้าอ้อนกินมาแต่เกิดค่ะ กินมาแต่เกิดแล้วก็มักพร้อมกับเว้าถึงว่าก็ใหญ่ย้อนปลาร้านี่ล่ะ ก็นอนบ่หลับพู้นล่ะ สำหรับคำเว้าคำแบบนั่นนะคะ แต่ว่าแต่ขอโทษ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าได้ดูก็ขอโทษมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ